สวัสดีครับสวัสดีฮะวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเท่าไหร่นาที สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะฮะเนี่ย ตอนนี้เลยนะฮะ <coughs> บ่ายห้าโมงเย็น ยังไม่ครึ่งนะ มีใครอยู่ในสายบ้างเอ่ยวันนี้ ไปช้าๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะผมตัดมาเป็นสัญญาณมือถือแล้วฮะ บายแคทอยู่ฮะ สี่จี นะฮะ <laughs> speed เท่าไหร่วะ speed เวอร์เนาะเขาบอก สามสิบ ห้าบาทเจ็ดวันมั้ง รวม VAT ด้วยก็ประมาณสามสิบเจ็ดบาทนะฮะ โควิดฉันทรัตนโชค ช้าๆนะฮะ ตรงนี้เป็นริมทางรถไฟสายตะวันออกนะฮะฟัง เดี๋ยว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  เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยมีลูกการ์ตูนขึ้นมา เอาละฮะ เราจะมุ่งหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะฮะก็คือไปทางทางรถไฟสายตะวันออกนั่นเอง นะฮะวันนี้เอา มือถือมาจ่อที่ปากเอ้า บรรยากาศ สบายๆนะฮะ <coughs> ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับ อยู่กับทางรถไฟสายตะวันออกนี่เอง มุ่งหน้าไปก็ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้านะข้างหน้านะฮะ จะไปดูตารางรถไฟที่เปลี่ยนแปลง ใหม่ในช่วงนี้นะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าไปดูที่สถานีเนี่ยที่ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้าแล้วเนี่ย เหมือนกับว่ามันจะหายไปอ่ะมันไม่ครบอ่ะมันน่าจะมีคนดึงไปนะ คือคนจำตารางไม่ได้แล้วก็ไม่ยอมจดนะจริงๆอ่ะแค่จด แค่ไม่กี่เที่ยวเองขาเข้าอ่ะแต่ขาออกจากกรุงเทพอ่ะ มันไม่มีอ่ะผมว่ามันต้องมีคนดึงไปอยู่แล้วแหละ อันนี้ผมสันนิษฐานนะผมไม่ได้ว่าใครนะแต่มันไม่มีอ่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ปกติก่อนหน้านั้นเขาก็ติดทั้ง ประเทศอยู่แล้วนี่นะฮะป้ายหยุดรถพระจอมเกล้านะฮะ แนวทิวสนตรงนี้แหละฮะที่เรามา ถ่ายทอดสดกันเมื่อวาน รถ ตอนนี้มัน ห้าโมงเย็นยังไม่ครึ่งนะเกือบ เกือบแล้วนะฮะ นี่นะฮะป้ายหยุดรถพระจอมเกล้าอยู่ ทางซ้ายมือเรานี่นะฮะ เราจะตรงไปสถานีรถไฟหัวตะเข้เลยนะฮะเป็นสถานีถัดไปนะฮะเลยจากหัวตะเข้ไปก็ไปอีกไกล ของแพ่งเนี่ยประมาณแต่ว่าทางรถไฟมันไม่ได้เออทางรถยนต์มันไม่ได้ขนานกับทางรถไฟไปแบบอย่างนี้เนาะ มันจะขนานแค่เฉพาะช่วงนี้แหละที่แบบขนานกันแบบติดๆกันเลยนะ อ่า ก็ตรงนี้จะมี covered way เดิน เชื่อมระหว่าง ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้ากับสถานีรถไฟหัวตะเข้อยู่นะฮะตรงนี้เป็น คณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะ of Engineering นะ King Mongkut Institute of Technology ลาดกระบังนะฮะของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะฮะกำลังมุ่งหน้าไป สถานีรถไฟหัวตะเข้นะฮะ Now I will go to หัวตะเข้ Railway Station across the ฉลองกรุง Road นะฮะก็จะข้ามไปที่ถนนฉลองกรุงตรงด้านหน้าเนี่ย ซอยที่เราเห็นอยู่นี่คือถนนคุณหญิงเลี่ยมนะฮะหรือว่าฉลองกรุงซอยหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เราจะข้าม ทะลุไปตรงนู้นนะ ต้องดูรถซ้ายขวาให้ดีนะฮะตรงนี้ รถค่อนข้างเยอะอ่ะรถค่อนข้างเยอะ ปึ๊บมีรถมาเอาออก รถเยอะฮะ อ๋อ โอ้ อยู่ตรงกลางเลยพอดี อ่ะถ้ารู้มาแล้วขอบคุณมากครับ รถก็ นี่นะครับมันจะมี covered way นะฮะเชื่อมกันระหว่างป้ายหยุดรถพระจอมเกล้าตรงผ่านมาเมื่อกี้นะฮะไปถึงข้างหน้าสถานีรถไฟหัวเทนะครับหัวตะเข้ ที่เป็นหลังคาสีแดงๆตรงข้างหน้านั่นนะฮะก็จะมี covered way ไปอย่างนี้นะฮะ ไปก็ อย่าว่าไกลก็ไม่ไกลอย่าว่าใกล้ก็ไม่ใกล้ก็เดินก็ เหงื่อออกพอดีนะฮะสำหรับคนคนเดินไม่ไหวนะ แต่สำหรับหนุ่มๆสาวๆหรือว่าวัยรุ่นนี่ก็ไม่ไม่น่าจะมีหาการเรื่อง แค่นี้หรอกนะฮะ เพราะตอนเราเป็นเด็กเราเดินไกลกว่านี้รู้สึกเหนื่อยเนาะ แล้วก็ เรารู้สึกสนุกด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้มันก็ พอทำงานทำอะไรแล้วเนี่ยอายุก็มากขึ้นเนี่ยมันก็ ค่าของมันก็มีเพิ่มขึ้นเพราะรุงรัง อ่า อ่า สถานีรถไฟ หัวตะเข้นะเมื่อกี้เป็นป้ายหยุดรถพระจอมเกล้านะฮะ คุณหลีมาเล็กเขาให้ข้อมูลแล้วว่าป้ายหยุดรถพระจอมเกล้าเนี่ยไม่ได้เรียกว่าสถานีถ้าสถานีจะต้องแบบสถานีหัวตะเข้นี่นะฮะเรียกสถานีถ้าแบบพระจอมเกล้าเขาเรียกว่าป้ายหยุดรถนะฮะ เพราะว่าสถานีจะต้องมีนายสถานีประจำอยู่นะฮะมีหลักเขตสถานีมีสัญญาณเข้าออกอะไรประมาณนี้นะผมจำไม่ได้นะแต่ที่ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้า มีแค่รถไฟเข้ามาจอดนะฮะแล้วก็ คนลงแล้วรถไฟก็ออกตัวไปนะฮะห้องจำหน่ายตั๋วก็ไม่มีนะ ถึงแล้วนะฮะอันนี้เป็นสถานีเต็มๆเลยนะฮะเป็นสถานีที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะฮะสถานี หัวตะเข้เนี่ยนะฮะเพราะว่าอย่างรถไฟนำเที่ยวที่ไปพัทยาเนี่ย เขารู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์นะถ้าถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะ ที่เป็นรถไฟแอร์ เขาจะไม่หยุดที่ป้ายหยุดรถ รถทุกขบวนจะต้องมาหยุดที่ สถานีรถไฟหัวตะเข้อันนี้มีร้านอาหารอีสานด้วย เดี๋ยววันหลังค่อยมากิน อาหารอีสาน ผมจะไปดูตารางเวลาสักนิดหนึ่งที่สถานีรถไฟ หัวตะเข้นะ จอดรถตรงไหนได้บ้างเอ่ย เดี๋ยวนะฮะ โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์จอดรถได้เนาะ เดี๋ยวนะ ฟอร์มฟอร์ม ฟอร์มขึ้นตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ชัดนี่ตรงนี้มี ห้องน้ำด้วยนะฮะ นั่นก็เป็นโซนร้านขายอาหารขายของนะ โอ้ อันนี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะต้องมาขึ้นที่ สถานีหัวตะเข้นะฮะสำหรับคนที่จะเข้ากรุงเทพหรือว่าไปทางสายตะวันออกนะเพราะว่า รถขบวนรถจะไม่หยุดที่ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้าเลยนะวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ย ดูตารางเวลาใหม่ก่อน ขออนุญาต เที่ยวเข้ากรุงเทพเที่ยวต่อไป ไป เดินขึ้นไปกัน ทางเข้า จุดคัดกรอง นะฮะ นี่ไงมันจะมีตารางเวลาอยู่ นี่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 ตารางเวลาขออนุญาต ถ่ายก่อน นี่ไงตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไปนะฮะ เพิ่มเดินรถไฟชานเมืองสิบสองขบวนเที่ยวไปนะ กรุงเทพออกสี่หนึ่งห้าถึงหัวตะเข้ห้าหนึ่งศูนย์ปลายทางหัวตะเข้ กรุงเทพห้าห้าห้า ถึงหัวตะเข้เจ็ดศูนย์สองปลายทางบ้านคลองลึกสิบเอ็ดหนึ่งเจ็ด กรุงเทพสิบสองสองเอ่อสิบสองหนึ่งศูนย์ ถึงหัวตะเข้สิบสามศูนย์สองปลายทาง ฉะเชิงเทราสิบสามสามศูนย์ก็คือห่างกัน สิบสามศูนย์สองถึงสิบสามสามศูนย์ห่างกันประมาณยี่สิบแปดนาที แสดงว่าใช้เวลาเดินทางหัวตะเข้ไปฉะเชิงเทรายี่สิบแปดนาทีนะ แล้วก็กรุงเทพสิบห้าสองห้าหัวตะเข้ สิบหกหนึ่งเจ็ด นะฮะ กบินบุรีสิบแปดสองศูนย์ กรุงเทพสิบเจ็ดสี่ศูนย์นะ ถึงหัวตะเข้สิบแปดสี่หนึ่งปราจีนบุรี ยี่สิบสามสองแล้วก็กรุงเทพสิบแปดสองห้าถึงหัวตะเข้สิบเก้าสองสาม นะฮะปลายทางฉะเชิงเทราถึงยี่สิบนาฬิกา นี่ อันนี้เที่ยวอันนี้เที่ยวเข้ากรุงเทพ ต้นทางหัวตะเข้นะฮะ หัวตะเข้ออกหกโมงเช้าถึงกรุงเทพเจ็ดหนึ่งศูนย์นะ ก็หกนาฬิกาเจ็ดนาฬิกาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกับ สิบนาทีนะ หกนาฬิกาถึงเจ็ดหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะ ออกฉะเชิงเทราห้าสี่ห้าถึงหัวตะเข้หกสองหกถึงกรุงเทพเจ็ดสี่ห้า ออกปราจีนบุรีตีห้าถึงหัวตะเข้เจ็ดศูนย์หนึ่ง ถึงกรุงเทพแปดหนึ่งห้าออกกบินบุรีหกสามศูนย์ ถึงหัวตะเข้เก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็กรุงเทพสิบหนึ่งห้า ออกฉะเชิงเทราสิบสี่ศูนย์ห้าถึงหัวตะเข้สิบสี่สามห้านะ สาม สามสิบนาที ถึงกรุงเทพสิบห้าสองห้าแล้วก็ออกจากบ้านคอกลึกสิบสามห้าห้านะฮะบ่าย บ่ายโมงห้าสิบห้าประมาณเกือบบ่ายสองนะถึงหัวตะเข้สิบแปดสี่สองถึงกรุงเทพสิบเก้า สี่ศูนย์นะฮะ เดี๋ยวผม ต้องใช้มือถืออีกเครื่องนึงถ่ายตารางเวลานี้ไว้ก่อน
ชื่อนามสกุลเหรอ
อืม อ่ะเอียง เนี่ยนะฮะ อ่ะไม่ดีถ่ายเอียงโอเคได้ละ ที่ถามอะไรหน่อยตารางนี้เป็นตารางของทุกวันหรือเปล่าฮะ เป็นตารางของทุกวันหรือเปล่า เสาร์อาทิตย์ อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเข้ากรุงเทพ โอเค นี่อันนี้เราก็พอดี ขออนุญาตนะฮะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์มันก็การเดินทางก็ลำบากนิดนึง เราก็ต้อง พยายามเนาะ โอเคโอเคอ่ะ จริงๆ ก็อ่ะไม่อยากจะรบกวนเจ้าที่เขาเพราะว่าเรายังไม่ได้เดินทางให้โอกาสผู้โดยสารให้เขาเดินทางก่อนให้เขา นั่นก่อน พรุ่งนี้ว่าอาจจะเข้ากรุงเทพนะฮะจะไปบ้านหม้อไปดู อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สักนิดหนึ่งนะอาจจะนะอาจจะ <laughs> โอเค สำหรับสถานีรถไฟหัวตะเข้นะฮะโอเค ปิดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีนะฮะ เป็นไรเนี่ย ยังถ่ายทอดสดอยู่ป่ะครับเนี่ย เดี๋ยวนะมัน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 คืออะไรเนี่ย ทำไมมันออกไม่ไม่ได้ นะ โอ้ เดี๋ยวนะ มันคืออะไร เดี๋ยวผมจะออก นะ ห่วย พอยังไงนี่ มือมันไปโดน เดี๋ยวจะพาไปตลาดเก่าหัวตะเข้สักหน่อยหนึ่งจะทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่ง อ่าได้ละ เออนะฮะ เดี๋ยวจะไปขึ้นหัวเทปใหม่เนาะ ถ่ายมาก็ติดตามนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดต่อเนื่องเลยนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ สถานีรถไฟหัวตะเข้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใน YouTube แล้วก็กดแชร์ใน Facebook ด้วยนะฮะสวัสดีครับ